เนื่องโดยขณะนี้ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งประกอบด้วย ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เข้าควบคุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลไว้ได้แล้ว โดยไม่มีการขัดขวาง เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง จึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ให้อยู่ในความสงบ และขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณที่นี้ด้วย
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 หลังประเทศไทยได้เปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ระบอบเผด็จการก็ได้เข้ามาแฝงตัวเพื่อหาผลประโยชน์และคอยกดขี่ข่มเหงประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจ มีการผลัดเปลี่ยนการขึ้นสืบทอดอำนาจเผด็จการในหลายรุ่น ในยุคสมัยนั้นรัฐบาลที่มาจากทหารมีอำนาจสูงสุดในการปกครองบ้านเมือง ช่วงเวลานั้นในสถานการณ์โลกได้เกิดการต่อสู้ช่วงชิงอำนาจกันระหว่างมหาอำนาจสองขั้ว นั่นก็คือในระบอบประชาธิปไตย โดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศผู้นำ และระบอบคอมมิวนิสต์ โดยมีสหภาพโซเวียต หรือประเทศรัสเซียเป็นผู้นำ การต่อสู้กันทางความคิดของสองระบอบได้ขยายอาณาเขตมายังซีกของประเทศในฝั่งอินโดจีน ซึ่งส่งผลกระทบกับประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากปัญหาการขยายอิทธิพลของระบอบคอมมิวนิสต์ในประเทศไทย ทำให้รัฐบาลในขณะนั้นเกิดความหวั่นเกรงเป็นอย่างมาก จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการปราบปรามอย่างรุนแรงและเด็ดขาด ที่จังหวัดพัทลุงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงในสมัยนั้น รัฐบาลได้ส่งกองกำลังมาประจำการในท้องที่ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ ซึ่งต่อมาได้ไปรวมกับค่ายทหารที่บ้านเกาะหลุง หมู่ที่ 1 ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงในปี 2513
พี่น้องหญิงชายคนทั้งหลายฟังทางนี้ เมื่อก่อนหลายปีภาคใต้นี้มีสงคราม ในเมืองเดือดในป่าดู ร้อนระอุเหมือนเวียดนาม บนท้องฟ้า น่าเกรงขามเสียงคำรามของเครื่องบิน บนท้องฟ้า น่าเกรงขามเสียงคำรามของเครื่องบิน ชาวสวนทั้งชาวนา ไม่กล้า ออกหากิน เพราะพื้นดิน สีแดงทุกแห่งหน คนพูดกัน M16 กับอากา ตั้งหันหน้าเข้าหากัน ในคืนนั้น ฉันฝันเห็นทั้งแดง ในคืนนั้น ฉันฝันเห็นทั้งแดง อยู่มาไม่นานพลโทหารลีลานนท์ เป็นคนจุดประกายนโยบายใต้ร่มเย็น ช้างเผือกถือกงจักร มีน้อยนัก มักไม่เห็น เลือดตาไหลกระเด็นต้องจำเป็นเพื่อประชา เลือดตาไหลกระเด็นต้องจำเป็นเพื่อประชา ให้จับมือหญิงชายทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา รวมกันพัฒนาให้พื้นดินเป็นสีขาว นาย วัวตัวใหญ่ จากไป สู่ดวงดาว โอ้คอนเขียวที่เกี่ยวข้าวจากไป ไม่กลับมา โอ้คอนเขียวที่เกี่ยวข้าวจากไป ไม่กลับมา เมืองใต้ที่ป่าเถื่อนถูกลบเลือนจางหายไป ฟ้าสวยน้ำใส หลั่งไหลมาแทน เดี๋ยวนี้เป็นเมืองฟ้า มากหน้าชนต่างแดน